ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องจักรวาลแห่งเรื่องเล่าในบันทึกผี ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา มีผีจำพวกหนึ่งที่อยู่ในความเชื่อของชาวบ้านในแถบภาคอีสาน โดยเชื่อกันว่าเป็นผีที่คุ้มครอง รักษาโรคภัยไข้เจ็บได้ และช่วยให้อายุยืนยาว ผู้คนที่รับผีพวกนี้เข้าร่าง มักจะกินอาหารไม่รู้จักอิ่ม กินได้เยอะกว่าผู้คนปกติทั่วไป ไม่ใช่อาหารสดๆดิบๆ แต่เป็นอาหารพื้นบ้านทั่วไป และแทบจะทุกอย่างที่คนปกติกิน และมักจะตีสีหน้ายิ้มแสยะอยู่บ่อยครั้ง อายุยืนยาว เดินเร็วแม้ในขณะที่อายุมากแล้ว แววตาจะดูเย็นชา ผู้ใดที่รับผีพวกนี้มาดูแลรักษาตัว ก็จะมีอาการลักษณะแบบนี้ อาการจะคล้ายๆคนเป็นโรคประสาทหลอนนิดๆ ผีพวกนี้จะสืบทอดทางทายาทโดยไม่สามารถสืบทอดให้คนอื่นได้ นอกจากบุคคลนั้นจะไปรับผีมาดูแล และผู้ที่รับมาญาติพี่น้องและผู้สืบสายเลือด คือเครื่องสังเวยและบริวาร ส่วนอาหารที่กินเข้าไปมากมายนั้น ไม่ได้ทำให้ผีพวกนี้อายุยืนยาว แต่ที่กินไปนั้น ผีพวกนี้เรียกว่าของสารร่าง แต่สิ่งที่จะทำให้วิญญาณผีจำพวกนี้อายุยืนยาวนั้น คือการดูดกลืนกิน วิญญาณของทายาทหรือญาติพี่น้อง พ่อแม่ ร่วมสายเลือด และผู้ใกล้ชิด และมีจิตวิญญาณที่เมตตาอ่อนไหวกับร่าง สิ่งนี้คือการต่ออายุวิญญาณผีร้าย เรียกว่าสูบธาตุ ส่วนในร่างเดิมจะหมดเวลา อายุไข ต้องย้ายร่าง โดยหาทายาทสืบสายเลือดเป็นผู้รับคือ สืบร่าง ผีจำพวกนี้ชาวภาคอีสานพื้นบ้านเรียกว่า ผีปอบเชื้อ วิญญาณผีพวกนี้จะอาศัยร่างเพื่อรอเวลา ดูดกลืนกินวิญญาณและธาตุของพี่น้องที่สืบสายเลือดและทายาทในผู้ที่อ่อนแอ ดวงตก เจ็บป่วย เพื่อไม่ให้วิญญาณตนดับสูญไป และเรื่องนี้คือที่มาของเรื่องราว ทายาทนางสุด สุดเป็นสาวสวยคนหนึ่งเลยทีเดียว เพราะมีหน้าตาหวานละมุน ผิวขาวหุ่นบางร่างน้อย นางสุดมีญาติพี่น้อง6 คน ผู้ชาย4 คน ผู้หญิง2 สุดเป็นลูกสาวคนที่4 มีพี่ชายคนโต3 คน มีน้องสาวคนที่5 และน้องชายสุดท้องคนที่6 ในบรรดาลูกทั้ง6 คนนั้น นางสุดจะอ่อนแอและล้มป่วยอยู่บ่อยครั้ง ทำให้พ่อแม่เป็นห่วงมาก และหาสาเหตุจากการล้มป่วยไม่ได้ จึงได้ดูแลรักษากันไปตามอาการ พอได้ทุเลาแต่ไม่หาย พ่อแม่จึงได้ตัดสินใจพาลูกสาว นั่นคือ นางสุด ไปรักษาตัวทางไสยเวทหมอผี ไปตามคำแนะนำของผู้คน โดยหมอผีบอกว่านางสุดเป็นคนมีกรรม เจ้ากรรมนายเวรได้ตามราวี ให้รับผีสวรรค์ไปรักษาตัว เพื่อป้องกันเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายจึงจะปลอดภัย พ่อแม่ของสุดจึงได้ตัดสินใจให้นางสุดทำพิธี เพราะหลายคนยืนยันว่าหมอผีเก่ง รักษาหายทุกราย หลังจากทำพิธีเสร็จ1 สัปดาห์ นางสุดก็หายจากอาการป่วยและใช้ชีวิตปกติทั่วไป ไม่นาน สุดก็ได้แต่งงานกับชายหนุ่มที่เข้ามาติดพันต่างหมู่บ้าน และมีลูกด้วยกัน3 คน ลูกสาวฝาแฝด2 คน และลูกชาย1 คน เป็นคนสุดท้อง ต่อมานางสุดก็ได้เกิดล้มป่วยลงแบบเดิม และหาสาเหตุไม่ได้ รักษาไม่หาย สามีของนางสุดได้ขอหย่า เพราะไปติดพันสาวและมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งเกินเลย สุดจึงได้ตัดสินใจหย่ากับสามีและใช้ชีวิตอยู่กับพ่อแม่และลูกๆ โดยมีน้องสาวคนที่5คอยดูแล หลังจากหย่ากับสามีได้2 เดือน ลูกสาวฝาแฝดของนางสุดก็ได้ล้มป่วยลงกระทันหัน ในเวลาแค่3 วันก็เสียชีวิตทั้ง2 คน ในเวลาไล่เลี่ยกัน หลังจากลูกสาวทั้งสองเสียชีวิต นางสุดก็เริ่มมีอาการดีขึ้นอย่างน่าประหลาดใจ ดูสดใสแข็งแรงเหมือนคนไม่เคยป่วย นอนติดเตียงแม้แต่น้อย หลังจากเสียลูกสาวไปครบ1 ปี สุดก็มีอาการหนาวสั่น ล้มป่วย นอนติดเตียงอีกครั้ง และไม่ถึงเพียง1 สัปดาห์ที่นางสุดล้มป่วย พ่อของนางสุดก็ได้นอนไหลตายของรุ่งเช้าในวันถัดมา โดยที่ก่อนหน้านี้ยังดูแข็งแรง ไม่มีโรคประจำตัวใดๆ ทั้งอายุเพียงแค่60 ต้นๆ พ่อของนางสุดเสียชีวิตไปไม่นาน นางสุดก็กลับมาแข็งแรงใช้ชีวิตปกติทั่วไป แม่ของสุดรู้สึกสงสัยอาการของนางสุด ลูกสาวที่นับวันจะแปลกไป สุดจะกินเยอะและหิวตลอดเวลา และชอบเดินเที่ยวขออาหารชาวบ้านระแวกใกล้เคียง มาแอบกินคนเดียว บางครั้งก็จะขโมยสิ่งของบางอย่างของผู้คน ถ้าสิ่งนั้นขอจากคนคนนั้นแล้วไม่ได้ ก็จะแอบไปขโมย บ้างก็ไปยืนยิ้มที่หน้าต่างแบบเงียบๆ แววตาของนางสุดจ้องมองหาอะไรบางอย่างตลอดเวลา แม่และญาติญาติพาเข้าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล หมอก็ได้แจ้งว่า นางสุดเป็นโรคประสาทอ่อนๆ ที่เกิดจากความเครียดสะสม ให้ทานยาแล้วจะดีขึ้น แต่อาการก็ยังแปลกๆ เดี๋ยวก็เหมือนคนปกติทั่วไป และบางครั้งเหมือนอยู่คนละโลก เวลาล่วงเลยไปจนแม่ของนางสุดอายุได้70 กว่าปี ในขณะนั้นนางสุดอายุได้ราวๆ40 กว่าปี เธอได้ล้มป่วยลง พร้อมๆกับแม่ของเธอ ในขณะที่แม่ของสุดกำลังจะสิ้นใจ จึงบอกกล่าวกับญาติพี่น้อง และพูดเพ้อไปว่า ปอบผีเชื้อที่ลูกสาวรับมา มันจะกินฉันแล้ว พร้อมกับร้องโวยวาย บอกได้ยินเสียงเดินมาแล้ว ลิ้นยาวๆ พร้อมกับเพ้อชี้นิ้วไปที่ลูกสาวที่นอนอยู่เตียงข้างๆ ในขณะที่ทุกคนก็มองตามและมองเห็น นางสุดที่นอนป่วยนอนหลับแน่นิ่งอยู่ตรงนั้น หลังจากนั้นแม่ของสุดก็ได้สิ้นลมหายใจ ญาติพี่น้องของสุดก่อนหน้าที่แม่ของสุดจะเสีย แม่ของนางสุดก็ได้เล่าให้ฟังถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น พร้อมเรื่องทำพิธีรับผีสวรรค์มาดูแลรักษาร่างกายลูกสาวคือนางสุดจากหมอผีให้ฟัง ด้วยความรักและสงสารกันในญาติพี่น้อง ทุกคนก็เชื่อบ้างและไม่เชื่อบ้าง นี่มันสมัยไหนแล้ว คำบอกกล่าวของแม่นางสุดก่อนจะสิ้นลม ให้ดูวันที่ฉันหมดลมหายใจไว้นะ ถ้าสุดมันแข็งแรงขึ้นหลังจากฉันตายเพียงไม่กี่วัน นั่นคือ ปอบผีเชื้ออยู่ในตัวสุดลูกสาวของฉัน